สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ
ไว้สำหรับหน้าผู้หญิง
สวัสดีครับ
ไอ้ผู้หญิงผมชมพูไม่อยากเข้าเอง
ใช่ สวัสดีครับทุกคนด้วยครับเราอยู่กับเกมดอนนั่นเองวันนี้เราได้เล่นกับเพื่อนชื่อว่า
คิโก้
คือสิ่งของมันก็คือเห็นผมนะครับ
เอาอะไรดีอ่ะไม่เอาดีกว่านี้ไม่ค่อยดีมันใช้ได้แค่สองครั้ง
โอ้ยมีดักมืด โอ้กลับมาแล้ว
เปิดสิ ไว้
เอาจุยจุยจุย
อันนี้มันเหมือนของที่หนีบเด็ก
ความเริ่มทรมานเริ่มมาเริ่มต้นขึ้นไปแล้ว
อย่าเพิ่งมีคนออกนะ
ผมไปแล้วเด้อ ถ้าตายครั้งเดียวจบคลิปเลยนะโอเค
เบื่อ มาแล้วประตูที่สอง Come on come on ไอ้
อีรู้แล้วนะอ่ะ
ยัง
เฮ้ยห้องมืดเปล่าวะไม่ใช่
ไม่
ห้องมืดของจริงเปล่าไม่
เนี่ยสว่างของจริง
เอ้ยใช่สว่างของจริงเลย ไหนห้องต่อไป ไฟกระพริบไหม ไม่กระพริบแต่ห้อง
เจอกุญแจแล้ว
นี่ขายตรงนี้เลยเพื่อนขายตรงนี้เลย ตรงนี้โอเค
ขนาดเปิดดูเฉยๆยังมีกุญแจ
เดี๋ยวไม่ต้องหาจิงจักอะไรมาก ไปแต่ตอนที่มันต้องหากุญแจ
ประตูด้านหน้าอ๋อต้องหา
คุณขอค้นด้วยดิผมขอค้น
มันไม่มี คนละห้องสิ
เออใช่คนละห้อง
มีเป็นร้อยล้านห้องมาคุณอยู่ห้องเดียว
เฮ้ยตกใจหมดเลยมึง
เอาแล้วจะมาทำไมเนี่ย
อ๋อผมมาก่อนนะ
ผมมาก่อนนะ
สุดยอดไปเลยมึง
เก็บไม่มี
ห้องตรงนี้มีไหม
เพื่อนเจอแล้ว
เฮ้ยเอา
ทำไม
เผลอเข้าเตียง
ไปแล้วเด้อ
กูหลงแล้ว
ระวังโดนผีตัวนั้นนะ
เออได้เคยโดนไปหนึ่งรอบแล้ว เฮ้ยไฟกระพริบเหรอ กระพริบไหม
ใช่ เบื่อ
ไม่ทันเลย
เบื่อ เบื่อ
โอ้ shit ถ้าคุณตายจบคลิปไปเลยนะ
นายนี่มันใจเกเรจริงๆ
คือนี่ไงผมเจอคุณแล้ว เฮ้ยไอ้นี่ไงแต่ผมได้ achievement ที่ยากหน่อย ออกไปดิ ผมจะรอคุณอย่างเดียว
เบื่อ
อ้าวทำอะไร เก็บเหรียญดิ ห้องนี้ต้องหาเหรอ
ใช่ต้อง
เออได้ละ เพื่อนไปลามเร็ว ขอให้โชคดีถึงประตู50
ประตู50คือออก
ใช่ ออกได้เลย แล้วก็จบคลิป
มันยังหาไม่เจออีกเหรอ
ขอคลิปสั้นๆนะ ไม่อยากทำคลิปละลาวมันขี้เกียจ
เบื่อไม่มีห้องนี้ เช็คทุกซอกทุกมุม
ต้องหาให้หมด กดหาเจอไหม
โค
ต้องหาอีกแล้วเหรอ
ตรคุ้มอ่ะ
มันนี่
ห้องสุดท้ายละถ้าไม่มีก็
ไม่มีก็บ้าละ
เกินปุยมุ้ย
อุ้ยอุ้ยเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยเพื่อน
อ่ะยังไม่ มันไม่มีเอาอันนี้เพื่อน เบื่อ
เบื่อไม่มีอะไรไม่มีเที่ยวอะไรเลย
อันนี้เปล่า
อันนี้
ลืมเช็คเลย
นับเป่า
เบื่อไม่มีเพื่อนเจอยัง
ไม่เจอเลยเพื่อน เท่าไหนวะ
ผิดด้านแล้วเว้ย
เฮ้ยอีโง่มันมีเลข นี่ มันอยู่ไหนวะ
มันต้องวางแน่เลย
คิดว่านะอยู่ค้างแล้วอะอยู่ไว้ค้างแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ๊ะเห็นอะไรวะวะ
อะไร
อ๋อไม่มีอะไร เห็นรูปเป็นกุญแจ นับเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรเลยได้นี่ไง หูยกดหาเจอ ตายแย่
เอานูบตัวนั้นน่ะ
อ้าวอ้าว ขอให้ตามไม่ทัน
นี่ไงเจอแล้ว
นับเปล่า เอ้ยห้องมืดสกีด
ข้างไหนเนี่ยเฮ้ยโอเค
เฮ้ยห้องมืดอีกแล้ว
ไม่
ใช่ไหม
ตกใจหมด ไอ
มัน วางด้วยนะเพื่อน
ระวังโดนสุดจอ
ระวังโดนเน็ตตูดนะเพื่อน
ไฟกระพริบเหรอแน่นอน
ชิปชิป เฮ้ยเห็น <laughs>
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ไปให้เร็วนะเพื่อน
ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
ใช่
ทางนี้23แล้วจะ24 24เลขที่ผมเบื่อ
24เลขที่ผมเหมือนกัน
อ๋อทางนี้เปล่า อ๋อทางนี้23โอเคไม่มีรอด
ต้องหาข้างนอกค่ะต้องหาข้างนอก
เจอยัง อ๋อน่าจะเจอแล้วเพราะเพื่อนวิ่งออกมา
ไม่ทั้งงานเข้านะไม่ใช่แล้ว โอ้ยตกใจหมดเลย
ในนี้มันต้องมีของดี
นี่ไง เปิดดิลองเปิดดิเพื่อนอ๋อไฟแจ็ค
แต่ผมระแวงไอ้สควิชมากเลย
คือคิดไม่ก็กดตัวห้องนี้หรอก เฮ้ยเฮ้ยรัด คุณก็ตาย
อยู่อ่ะ อ่านว่ายืดดูยืดดู
ถ้าคลิปนี้นะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ไปกับน้อยนะมาดิ